สวัสดีครับ พระสมเด็จที่ท่านเห็นอยู่นี้ถือได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งเป็นพระสมเด็จสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นพระที่สวยงามและก็คมชัดลึกดูมีมิติอีกพิมพ์ทรงหนึ่ง ก็ถือได้ว่าเป็นพระที่เก่านะครับ เนื้อพระแบบนี้นะครับ ใช่ว่าจะทำขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ต้องใช้กาลเวลานะครับ พระร้อยกว่าปีนะครับน่าจะอยู่ในยุคต้นๆเนื้อพระก็จะมีคราบของน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับขึ้นมาปกคลุมอยู่ที่พื้นผิว ขององค์พระนะครับจับแน่นอยู่ที่ พื้นผิวเห็นไหมครับใช่ว่าจะล้างออกนะครับ ผมเคย เอาพระ ชุดนี้นะครับ ผมไม่ทราบว่าองค์ไหนผมเคย เอาไปล้างน้ำอุ่นดูนะครับ ผมจะล้างว่าคราบสีน้ำตาลนี้ออกหรือไม่นะครับ ปรากฏว่าล้างไม่ออกนะครับ ผมจะใช้น้ำอุ่นนะครับน้ำที่ ไม่ร้อนจัดนะครับ ผมใช้น้ำอุ่นแล้วก็ใช้ สำลีเบาๆนะครับ ค่อยๆเช็ดแต่ไม่ออกนะครับ คราบก็จะฝังแน่นอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ ก็ถือได้ว่าเป็นพระที่ สวยงามมากๆนะครับเห็นไหมครับมีความเป็นธรรมชาติร่องรอยของการแตกปรินะครับที่เส้นซุ้มขององค์พระ รอยแตกก็จะเป็นรอยตัดนะครับตัดกับเส้นซุ้มไม่ใช่ตัด ลายเดียวกับเส้นซุ้มนะครับเป็นการตัด คล้ายๆกับเป็นการตัดบวกนะครับก็ถือได้ว่าเป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อพระก็จะมีการแตกปริทั่วทั้งองค์เห็นไหมครับ ที่พื้นผิวด้านในขององค์พระนะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่าเนื้อพระมีการแตกรากผักชี สวยงามและก็ดูเป็นธรรมชาติเลยทีเดียว ดูความเหี่ยวนะครับของเส้นสมมีการหดแล้วก็ม้วนเข้าหาตัว นี่คือกาลเวลานะครับ เห็นไหมครับมีการแตกปริ ดูเม็ดที่ฝังอยู่นะครับเป็นเม็ดผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็จะมีเม็ด เศษของกำแพงซุ้มก่อนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดสี เขียว สีเหลืองนะครับ มีเม็ดสีดำผงถ่าน ถือได้ว่าเป็นพระอีกชุดหนึ่งที่มี เนื้อจัดจ้านนะครับ นี่ก็ใช่นะครับเป็น เม็ดกำแพงซุ้มก่อนะครับ เม็ดใหญ่ที่ฝังอยู่ที่ เข่าขององค์พระนะครับ แล้วก็ที่ หน้าอกขององค์พระนะครับเห็นไหมครับ ดูเม็ดมวลสาร นี่ก็ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ ผงวิเศษ ด้านข้างขององค์พระก็จะดูเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับมีร่องรอยของ การแตกปริและก็มีร่องรอยของการตัดนะครับ มีความเหี่ยวยุบย่นเช่นเดียวกัน นี่คือธรรมชาตินะครับ มาชมที่ด้านหลังขององค์พระด้านหลังขององค์พระก็ยิ่งสวยนะครับดูเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ดูการปิ้นของเนื้อพระนะครับ ที่มีการปิ้น ร่องรอยของ คล้ายๆกับการกดทับนะครับ เห็นไหมครับดูเป็นธรรมชาติ เนื้อพระจะแกร่งมากๆนะครับ เม็ดหินเทาก็มีนะครับ เห็นไหมครับ ดูความเป็นธรรมชาติ ดูความเก่าถือได้ว่าเป็นพระที่สวยงามแล้วก็สวยซึ้ง อีกชุดหนึ่งนะครับ พระชุดนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่องค์นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ชมทีละองค์ พระเกศขององค์พระนะครับก็จะคมชัดเห็นไหมครับดูเป็นธรรมชาติ กาลเวลานะครับทำให้พระเกศขององค์พระมีความเหี่ยว มีความคมนะครับ เกศจรดสุมนะครับ ไม่ใช่เกศทะลุสุมนะครับก็ถือได้ว่าเป็นพระที่สวยงาม พิมพ์ทรงก็จะใหญ่นะครับดูมีมิติเลยทีเดียว มาชมองค์ที่สองนะครับ เห็นไหมครับแต่ละองค์จะมีความสวย ไม่แพ้กันนะครับ มีความเป็นธรรมชาติให้เห็นมีร่องรอยของการแตกปริ เนื้อพระแบบนี้นะครับ ไม่มีทางว่าจะทำขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ต้องใช้กาลเวลานะครับ เห็นไหมครับ ท่านที่ชื่นชอบแล้วก็เล่นหาเนื้อพระสมเด็จนะครับ เมื่อท่านเห็นเนื้อแบบนี้แล้วท่านคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับ ก็จะมีคำตอบอยู่ในใจของท่านนะครับ ดูครับ ดูร่องรอยของ การแตกปริแล้วก็ รอยแตกรากผักชีนะครับ นี่เกิดจากธรรมชาตินะครับ จะมีความแห้ง ด้านข้างก็จะดูเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนกัน เห็นไหมครับ มีความเหี่ยว มีความเป็นธรรมชาติ เม็ดกำแพงสุมกอนะครับ ที่อยู่มุม หัวมุมด้าน บนขององค์พระนะครับ ถือได้ว่าเป็นเม็ดที่สวยงามและก็สวยซึ้งดู เข้มขลังนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดกำแพงสุมกอก็จะดูเหี่ยวเช่นเดียวกันนะครับ สังเกตไหมครับ สังเกตที่เม็ดกำแพงสุมกอที่ฝังอยู่ที่ ด้านในขององค์พระ ดูเหี่ยวเช่นเดียวกันนะครับ มาชมองค์ที่สาม สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ เนื้อพระก็จะ เป็น เนื้อเดียวกันนะครับ กับสององค์ที่ผ่านมา ดูครับ ดูเม็ดมวลสาร ดูความเหี่ยวนะครับ เส้นสุมก็จะมีการ แตกปริและก็ม้วนเข้าหาตัวเห็นไหมครับ ที่ขอบ เส้นสุมด้านในนะครับ
ความจำก็ดีนี่เลยเซ็นทรัลซิลเวอร์ห้าสิบเม็ดเดียวครบจบ
ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับกับสององค์ที่ผ่านมา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับมาชมองค์สุดท้ายองค์ที่สี่นะครับ สวยงามเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงนะครับแล้วก็ ความคมชัดลึกนะครับ เห็นไหมครับ พื้นผิวผมชอบที่มีการแตกรากผักชีเล็กๆนะครับทั่วทั้งองค์ เป็นพระที่สวยงามและก็มีเสน่ห์ นะครับเห็นไหมครับ เป็นการแตกแบบธรรมชาติเป็นการแตกที่สวยงาม นี่ครับหินเทา หินเทาแล้วก็เม็ดหินสี รวมทั้ง เม็ดผง วิเศษทั้งห้านะครับ ที่เห็นเม็ดสีดำนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าพลิกไปมาก็จะสะท้อนกับแสงไฟนะครับเป็น น่าจะเป็น แร่ เหล็กไหลนะครับ ถ้าเป็นสีดำไม่เงานะครับก็จะเป็นผงถ่านนะครับ แต่ที่เห็นอยู่นี้น่าจะเป็น แร่เหล็กไหล นี่ครับถ้าเป็นผงถ่านจะเป็นแบบที่เห็นเห็นไหมครับ จะไม่เงานะครับ ดูการแตกปลี เป็นพระอีกชุดหนึ่งที่สวยจับจิตจับใจนะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าพระที่ แตกรากผักชีทั่วทั้งองค์นะครับ ถือได้ว่าเป็นพระที่มีเสน่ห์นะครับส่วนตัวแล้วผมจะชอบ พระชุดนี้ถ้าไปอยู่ในตลับหรือว่าอยู่ในกรอบพระนะครับจะสวยงามและก็ทำให้องค์พระเด่นชัด มองเห็นได้จากที่ไกลนะครับ จะมองเห็นเด่นชัดจากที่ไกลแล้วก็ จะมองมีมิตินะครับเมื่อได้ไปอยู่ในตลับ องค์พระก็จะลอยออกมาคล้ายๆกับว่ามีมิตินะครับ แล้วก็มีการแตกรากผักชีแตกลายงาทั่วทั้งองค์ก็ยิ่งสวยงามแล้วก็ ทำให้องค์พระเด่นชัดนะครับเป็นที่ จับตา ของหลายๆท่านนะครับที่เห็น เราแฝงอยู่ที่คอนะครับ แฝงออกด้านนอกไปไหนมาไหนนะครับ ผมว่าต้องมีคนทักแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาพระชุดนี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับมาชมที่ เนื้อพระ เมื่อขึ้นเมื่อขึ้นกล้องขยายสูงเห็นไหมครับ เนื้อพระจะเก่าแล้วก็จะมีความ เหี่ยวยุบย่นนะครับมีร่องรอยของการแตกปริ นี่คือกาลเวลานะครับเห็นไหมครับร่องรอยที่มีการแตกแล้วก็แยกนะครับจะมีการเกิดแล้วก็มีการงอกของแคนไซนะครับขึ้นมาเติมเต็มตรงที่ แตกปรินะครับ ต้องใช้กาลเวลานะครับ ถึงจะมีการงอกขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับ ดูความเหี่ยว จะมีการย่อยสลายนะครับเห็นไหมครับที่เป็นรูๆเป็นการย่อยสลายของอินทรีย์สารนะครับ เป็นการย่อยของธัญพืชที่ นำมาผสมอยู่ที่เนื้อพระนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้วย ดอกไม้เกสรนะครับ ธัญพืชเมื่อ มีการย่อยสลายนะครับก็จะมีก็จะเกิด ร่องรอยของ ความเหี่ยวยุบย่นนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ พระชุดนี้จะดูดแม่เหล็กนะครับ เห็นไหมครับมีเหล็กไหลเงินยวงอยู่ทั่วทั้งองค์ เม็ดกำแพงสุมกอนะครับ เป็นพระที่เนื้อสวยงามและก็และก็จะออกไปทางสีขาวงาช้างนะครับ ถือได้ว่าเป็นเนื้อที่สวยงาม เห็นไหมครับจะมีเม็ด ผงทองนะครับอยู่ ในองค์พระด้วยนะครับถ้าสังเกตดีๆนี่ก็ใช่นะครับผงทองเล็กๆที่มีการฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นกล้องให้ชมทุกองค์นะครับมาชมองค์ ถัดไปนะครับ ไม่ต่างกันนะครับเมื่อขึ้นกล้องขยายสูงจะมีร่องรอยของการแตกปริแล้วก็จะมีการเติมเต็มนะครับ มีเหล็กไหลเงินยวงแล้วก็ เม็ดกำแพงสุมกอนะครับเห็นไหมครับเม็ดกำแพงสุมกอจะดูเหี่ยวดูเก่าเช่นเดียวกันนะครับ มีความเป็นธรรมชาติ นี่ก็ผงทองนะครับ ที่ฝังอยู่ที่พื้นผิวของขององค์พระ ดูการย่อยสลายของอินทรีย์สารนะครับเหมือนที่ผมเกริ่นเอาไว้ เม็ดดำๆนี่ครับน่าจะเป็น อันนี้ผมวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นผงถ่านนะครับ เห็นไหมครับเม็ดดำๆ แต่ถ้าเป็นดำแบบเงาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเงาแบบนี้ดำแบบนี้ก็จะเป็น แร่เหล็กไหลเงินยวงนะครับ มาชมองค์ที่สามนะครับ เห็นไหมครับเม็ดสีดำๆแวววาวเป็นแร่เหล็กไหลเงินยวง เนื้อพระไม่ต่างกันนะครับมีความสวยซึ้งมีร่องรอยของการแตกปริเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็ใช่นะครับ ผงทองที่มีการฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ เป็นเนื้อพระที่สวยมากๆนะครับ เนื้อแบบนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะเป็นพระใหม่นะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับพระต้อง ร้อยกว่าปีนะครับถึงจะได้ขนาดนี้ มาชมองค์สุดท้ายนะครับ เนื้อเดียวกันนะครับไม่ต่างกัน ดูรอยแยกรอยปรินะครับ ก็จะมีแคนไซขึ้นงอกขึ้นมาเติมเต็ม นี่ก็จะเป็นหินสีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พระทั้งสี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้เช่านะครับ ถ้าหากว่าท่านใดอยากจะเช่าหาไว้บูชา ปกปักรักษานะครับทางด้านพุทธคุณก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขวคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพันชาตรีนะครับ โชคลาภมหาเสน่ห์นะครับ มีครบครอบจักรวาลนะครับถ้าว่าท่านใดชื่นชอบอยากจะเช่าหาไว้บูชาก็ แคปหน้าจอแล้วก็แอดไลน์มาทางเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สาม ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแพมภาพไปทีละองค์นะครับ ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ถ้าหากว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ